TruePlookpanya ตลอดสัปดาห์นี้จะพาไปแผลงฤทธิ์กับผู้ชนะการประกวดออกแบบนิทรรศการจากมิวเซียมสยามและยังเป็นเจ้าของผลงานนิทรรศการที่มีชื่อเก๋อย่างมาแลสาบจะเป็นยังไงกันต้องติดตามในรายการแผลงฤทธิ์
จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการกู้โลกแต่แค่ต้องการอยู่บนโลกนี้อย่างมีความสุข
เดินทางมาถึงครึ่งทางกันแล้วครับสำหรับการปฏิบัติธรรมของเหล่าซุปตาเมื่อในวันที่สี่นี้เองที่ทุกคนเริ่มมีสติมากขึ้นและพวกเขาจะได้ข้อคิดอะไรในการมาปฏิบัติธรรมในครั้งนี้มาลองทำไปพร้อมกันได้ในรายการลองทำ
ไม่เห็นอยากกลับไปเลย แบบสงบสงบจังอ่ะ อันนี้แหละไม่เห็นต้องแบบ ไม่เห็นต้องการอะไรเลย เนี่ยคือความสุขจริงๆ
เสียงเพลงที่ฟังกันอยู่ทุกวันนี้นอกจากเสียงเพราะๆของนักร้องแล้วยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือผู้ที่ทำให้เสียงเพลงมีความสมบูรณ์กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นมาพบกับอาชีพนักเรียบเรียงเพลงกันได้ในอาชีพนอกกระแส
เราอยากเป็นนักวิ่งเราก็ต้องไปวิ่งอะไรเงี้ย เราอยากเป็นคนทำเพลงนะครับเราก็ต้องนั่งทำเพลงอ่ะ ทำไปเรื่อยๆอ่ะ
ทรงพลวิธานวัฒนาเชฟรุ่นใหม่ไฟแรงผู้สร้างสรรค์อาหารให้มีสีสันจนเป็นที่ตื่นตาตื่นใจให้กับคนรักการกินมาทำความรู้จักกับอาชีพเชฟกันได้ในรายการ I am
คุณได้ทำสิ่งที่คุณรัก มันมีความสุขนะครับ ถึงแม้มันจะเหนื่อยมันจะร้อน ครับ แต่พอมันออกมาเป็นจานมันผ่านไป และแขก feedback กลับมาดี พอคุณเลิกงานคุณจะมีความสุขกับมัน
ภูมิจิตวงอินดี้ไทยที่ชัดเจนในความเป็นตัวของตัวเองเจ้าของผลงานล่าสุดอย่างเพลงรันพบกับพวกเขาและสไตล์ดนตรีที่ไม่เหมือนใครได้ในรายการโสตศึกษา School of Music มาช่วยน้องเซนหาคำตอบเรื่องวิวัฒนาการของการสื่อสารว่าเขาใช้นกพิราบไว้ส่งจดหมายกันจริงเหรอแล้วโทรเลขสามารถส่งข้อความถึงกันด้วยวิธีใดพร้อมกับพี่อาร์มและพี่ทรายในรายการ Mega Mind คิดการใหญ่ พบกับรายการดีๆได้ทุกวันทาง TruePlookpanya โทรทัศน์ความรู้คู่คุณธรรม